สวัสดีค่ะพี่น้องต่างไลน์นะคะ หลังจากกลับเชียงตุงมาเมื่อวานวันนี้ก็ออกเดินทางอีกแล้วนะคะ ก็จะไปสู่เมืองยองนั่นเองนะคะ ดูของเต็มเลย เพราะว่า ไปงานออกเดือนเพื่อนเนาะก็ ของ เต็มเลย <laughs> มีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ก็ตอนนี้อยู่ในท่าขี้เหล็กนะวันนี้เหมือน ฟ้าฝนจะตกเดี๋ยวเดินทางไปด้วยกันนะคะ เหมือนฝนจะตกนะคะวันนี้ท่าขี้เหล็กรถเยอะมากนะคะเนี่ย ซื้อเลยซื้อเลยอยากได้ตอนนี้ ถึงท่าเดอเอ้ย น้ำนาง ท่าเดอวะ หยุดถึงน้ำนางแล้วนะคะหยุดแล้วหยุดถึงหยุดตรงนี้มากับหลานๆของแฟนจันคำเนาะก็มาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันในเส้นทางในเมืองยองนะคะก็จะได้เห็นบรรยากาศนิดๆนะเนาะเนาะเพราะว่า เอ่อยังไงอะ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยตั้งแต่งานแต่งแล้วนะคะก็เดี๋ยว ค่อยไปเจอกันที่เมืองยองแล้วกันนะคะ อันนี้คือหยุดทำบุญนะคะในหลานๆของ แฟนจันคำเขามาแวะทำบุญอันนี้คือ อ่าครูบาบุญชุ่มท่านมาสร้างไว้นะคะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะมันก็อยู่ทางผ่าน ตรงนี้ ก็มีคนมาจอดอยู่ หนาวมาแล้ว ถึงแล้วเมืองยองนะคะนี่ก็ที่ตรงนี้ก็ถึงเมืองยองแล้วนะคะถ้าถึงตรงนี้ รออีกคันหนึ่งยังไม่มาเพราะว่าเมารถนะคะยังไม่มาถึงนะคะ ก็ถึงแล้วเมืองยอง เช้าอีกวันหนึ่งของที่เมืองยองนะคะก็หนาวนิดๆนะคะอยู่ที่บ้านเพื่อนเนาะก็จะไปกินข้าวเส้นข้าวนมนั่นเองนะคะ ก็ เมื่อวาน ยุ่งกับงาน ออกเดินนิดนึงนะคะมันมีเสียงเพลงอะไรด้วยก็เลย ไม่ถ่ายเนาะ ก็เลยมาถ่ายวันนี้ให้ดู บรรยากาศ ยามเช้าแดดยังไม่ออก ตอนนี้ มากินกับเพื่อน เดี๋ยวไปดูเขาบีบขนม นี่ อ๋อเขาจะบีบขนมละ ไปดู
ทางเฮาเข้มกันเนี่ย อืม
พายไม่กล้าเลยอ่ะ <laughs> อาส่งไป <laughs> นี่ ข้าวเส้นข้าวเส้นนะคะ ก็ รอกิน ฮะ หอมไหน อืม บรรยากาศบ้านๆนะคะ ก็เองจะบีบข้าวเส้นละ แล้วไว้ จบ ข้าวเส้นมาแล้วข้าวเส้นเมืองยอง โอ้น้ำมะขามกำปิดดำเหมือนเสือ <laughs>
ตัวด้วย
อ่า แข็งที่กันนั่นซ้ำพริกธรรมดา
นี่อันนี้แซมแขน
อ๋อ สะเนาพอง เหมือนงาวอะนะเนาะ
แต่ง่าไว้หนึ่งอ่ะ
อ๋อ มะขามเปียกใกล้กันนั่นนะ ไปแล้ว
เหมยก็ยังไง
เออ <laughs> มาแล้วสองสามมาซื้อนั่นเนี่ย
แต่
เออเออ
ไม่เก็บผ่านมากอะ
มาเนี่ย มาออกเดือแต่ก่อกันนะ เรียบร้อยเรียบร้อย
โคตรโมโหเลย
เสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ น่ากินน่าทานมากเลย นี่ เพื่อนก็กิน
การนำอุ้ยซ้ำ
หมดแล้วเลยยอนมึงนะ
หมดอ่ะ ต้องใส่น้ำลายหน่อย
ละ
รู้ก็ว่า
<laughs>
ชอบใจยอดอ่ะมันก็ลุ้นลุ้นลุ้นไหมเลยอันนั่นก็
ยังร้ายอยู่กันเนี่ย
เผยโทรโลเนี่ยโมอ่ะ
เออแต่ก็ดูเมื่อนะคะบางบางโอเคนะ
เล่จังจัง
แต่ก็เยอะอยู่นะ
อีเดอ ลายมันตัวบางไปสักเท่าไหร่
นี่ทุกคนเนี่ย
ลายนี้
แกลมซื้อนาอะไรก่อนรุนมาที่เดียว
เออลุ้นเต้ลุ้นนะ
ไอ้แคนดินซี่มันตั้งโหลเลยไม่เปรี้ยวยังเลยเขาพูดสีสห
พุทธก็พุทธอ่ะ ก็ยังกลับไปใส่สีแดง
เราต้อยมักมันดีๆเลย
ขนาด เป็นหยองเจ้า
เออตัวเหลืองหายหัวแดงเลยนะ
เออ ชมพูเว้ย
ผงที่พอนั่นใจสาวแปด
ชมพูก็ว่า
ชมพู <laughs> มันออกแดงๆแผลแผลผงมากแดงๆมาก
เสียง เสียงานเดินนี่ก็มือเอ็ดตั้งเลยเนาะลูกแก้วบดลูกที่ผ้าตั้งก็มือ
อร่อยอร่อย
ก็เตียงก็เดี๋ยวเป็นตั้งแต่วันที่สิบห้ามานะ
สาวแปด สาวแปดก็ขึ้นเดินนั่นไงที
หนาวมากใส่เสื้อซะ
วันนี้ว่าตั้งแต่วันที่สิบห้าไปตัง
หนาวไม่หนาวไม่รู้ดู ดู
พอกัน
สิบสี่องศา เมื่อกี้เช็คดูแล้วนะคะว่าที่เมืองยองมีสิบสี่องศานะคะตอนนี้
เออหันมีอ่อนใจนึงว่ะ
ก็สิบสี่องศาแต่ว่าเหมือนไม่ค่อยหนาวหรือว่ายังไงอะดีๆเฉยๆนะคะโอเคขอตัวกินก่อนเดี๋ยวมาคุยกัน ให้ไปดู ไอ้ที่น้องแต่เมื่อแต่แล้ว
เขาก็ลาดีมาเลยเนี่ย
บรรยากาศเออบรรยากาศ ตอนนี้ก็อยู่ร้านเพื่อนนะคะเนี่ยชุดสวยมากเลยนะคะตอนนี้ชุดมาใหม่เยอะแยะนะคะ นี่อันนี้ยิ่งสวยนะคะชอบชอบชอบโอ้ยชอบแล้ว <laughs> ตัวนี้งามกันเนี่ยคือเนี่ย เย็บยังไม่เสร็จอันที่จะนี่นี่งามไปกันเนี่ย เออ เหมือนตาไตลือคล้ายๆอันไว้เลย โอ้ยสวยจริงๆอ่ะ แต่อันเก่ายังเย็บไม่เสร็จเลยไม่รู้จะไปเย็บงานใครนะคะ ก็สวยสวยมากๆแต่ยังไม่ได้โพสต์ขายนะคะไม่ได้โพสต์ขายให้ดูเฉยๆนะคะว่าชุดสวย ยังไงยังไง อยู่บ้านเพื่อนนะบ้านเพื่อนก็จะขาย เย็บชุดด้วยขาย อุปกรณ์ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ มือหนึ่งมือสองนะคะ รอบที่แล้วมา เหมือนลายไม่ค่อยเยอะลายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ รอบนี้เยอะขึ้นเลย มาเมืองยองก็ ไม่ได้ไปไหน อยู่นี่ไปค่ะเฝ้าเพื่อน แล้วก็ไม่มีคลิปที่เมืองยองเลย ตั้งใจมางานนะคะไม่ได้ตั้งใจที่จะมาแบบ เอ่อ ยังไงตั้งใจมาถ่ายคลิปหรืออะไรประมาณนี้มางาน ออกเดือนเพื่อนนะคะก็เลยจะไม่ค่อยได้เห็นน้องหอยไปลุยที่ไหนนะคะก็จะอยู่แถวๆนี้แหละมาทีไรก็อยู่แต่บ้านนี้แหละค่ะ ไปไหนไม่ได้นั่นเอง ไม่รู้จะไปไหน